กาละครั้งหนึ่งมาแล้ว เธอกลมเด็กหลุม
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานมาแล้ว
แล้ว แล้ว
นานมาแล้ว
กาละครั้งหนึ่งมาแล้วหาอาจารย์ที่แข็งใจใจกล้าห้าหาญพีเตอร์แฮนกับเด็กหลุม
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
แล้ว ทละครั้ง
นานมาแล้ว
ทละครั้งหนึ่งมาแล้วหมาอาจารย์ที่แข็งใจ
ไม่ใช่มามาแล้ว นานนาน
นำมาแล้วหมาอาจารย์ที่แข็งใจ
อืมถูกต้อง
ในใจก็ห้าหารปีเตอร์แฮนกับเด็กหลุม แม่ถอดให้หน่อยนะ ไม่ยอม ไม่ยอม
เป็นลิงแล้วนะหน้านะ
ไม่ยอม
ผม
มันจะคันหัว มันจะคันหัวอีกแล้ว
เป็นเหาเหรอลูก อ่ะเบนเทนคันหัว
ว้าว
โอ้ยอย่านะกระโดด